คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคเรื่อง การ ตัดฟันในพ่อสุกรอายุมากนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่อง ความก้าวร้าว แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายกับ หมูตัวอื่นนะครับในกรณีที่พ่อพันธุ์ที่เรายังใช้งานได้อยู่ นะครับแต่อาจจะ มีอายุมากขึ้น นะครับก็จะมีเขี้ยวนะครับซึ่ง โดยเฉพาะเขี้ยวด้านล่างนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องความแหลมคมแล้วก็ยาวงงนะครับซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับ ผู้เลี้ยงแล้วก็ พ่อพันธุ์ตัวอื่นๆนะครับเวลาเกิดทะเลาะกันนะครับอุปกรณ์ ที่เราจะใช้นะครับก็จะมีประมาณ สองสาม อย่าง นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเลื่อยตัดเหล็กนะครับ เลื่อยตัดเหล็กก็ควรจะเลือกใบเลื่อยที่ฟันละเอียดนะครับเพื่อความ ละเอียดในการในการตัดเนื้อฟัน นะครับ ตะไบ นะครับเพื่อลบคมลบเหลี่ยม ของ รอย ฟันที่เราตัดนะครับแล้วก็เชือกเพื่อ มัด ปากพ่อพันธุ์ให้อยู่นิ่งๆนะครับก่อนที่เราจะทำงานนะครับอีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็น ไม้นะครับสำหรับงัดปากพ่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะ นำพ่อพันธุ์ มาเข้าสู่ กรงหรือซองนะครับเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน นะครับอันนี้คือ กรง ยืนพ่อพันธุ์นะครับถ้าไม่มีก็อาจจะทำงานในกรงต่ำนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาพ่อพันธุ์เข้ามา ในกรงนะครับเพื่อ ทำงานต่อไปนะครับ พ่อพันธุ์ตัวแรกที่เราจะทำการตัดเขี้ยวนะครับเป็นพ่อพันธุ์ดูล็อกสายพันธุ์แคนาดา นะครับอายุสามปีกว่านะครับซึ่ง ก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็มี เขี้ยว ที่ยาวแล้วก็แหลมคมด้วยนะครับเนื่องจากมีการรับกับฟันบน นะครับทำให้เกิด ความน่ากลัวนะครับเวลาพ่อพันธุ์ ทะเลาะกับเพื่อนข้างๆคอกนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตัดฟันนะครับเราก็จะมีการมัดปากพ่อพันธุ์นะครับปากบนนะครับแล้วก็ นำไม้ มาให้พ่อพันธุ์คาบนะครับเพื่ออ้าปาก จุดเป้าหมายที่เราจะดำเนินการก็คือฟัน หรือเขี้ยวที่อยู่ขากรรไกรล่างนะครับดังนั้นพ่อพันธุ์จะต้อง อ้าปากให้เราดำเนินการ นะครับเพื่อ ตัด ส่วนที่แหลมคมของฟันออกไปนะครับซึ่งฟันก็จะ ตัดออกไปแค่ ประมาณ หนึ่งในสี่ของความ ยาวของ ฟันทั้งหมดนะครับเนื่องจากเราต้องระมัดระวัง ไม่ให้ แผลที่ตัดนะครับไปโดนโพรงประสาท ฟันนะครับซึ่ง ก็จะอยู่ในเนื้อฟัน นะครับส่วนที่เป็นปลายแหลม ก็จะเป็นเนื้อฟันล้วนๆนะครับไม่มีเส้นเลือดไม่มีเส้นประสาท นะครับพ่อพันธุ์ก็ จะไม่รู้สึกเจ็บนะครับก็เหมือนกับเราตัดเล็บ นะครับก็ตัดส่วนที่ ปลายแหลมออกพยายามตัดให้ ตั้งฉาก นะครับกับตัวฟันนะครับจะได้ไม่เกิด ความคมนะครับก็คือตัดส่วนที่ เป็น สามเหลี่ยมปลายแหลม นะครับของฟันตัวฟันออก เทียบกับฐานก็ประมาณ หนึ่งในสี่ ของตัวฟันทั้งหมด นะครับซึ่งก็จะเป็น ลักษณะเนื้อฟันที่ ทึบ ตัน นะครับมีความแข็งระดับหนึ่ง แต่ก็ตัดง่ายกว่า เหล็ก นะครับตัดแป๊บเดียวก็ขาด นะครับหลังจากตัดเสร็จนะครับ ฟันที่เหลือก็จะมี เหลี่ยม มีมุม นะครับซึ่งเราก็ต้องใช้ตะไบ นะครับตะไบถูเหล็ก นะครับแบบเล็กๆสามเหลี่ยมนะครับในการรับคม รับเหลี่ยม แล้วใช้มือลูบ นะครับไม่ให้มีเหลี่ยมมีคมเพราะว่าเวลาพ่อพันธุ์กินอาหาร เขาจะตวัดลิ้น นะครับ ถ้ามีฟันที่แหลมคม หรือฟันมีเหลี่ยมมีคมจากฟันแตก นะครับก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บ ของลิ้นได้ นะครับอันนี้ การตัดฟันการ ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับก็เป็นการช่วยเหลือพ่อพันธุ์ ในความสะดวกในการรับประทานอาหารส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องลดอันตรายก็เป็นของแถม นะครับถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพ ในช่องปากของพ่อพันธุ์ อีกวิธีหนึ่งที่จะ ทำให้พ่อพันธุ์มีสุขภาพดี นะครับหลังจากทำงานเสร็จนะครับ เราก็จะปล่อยพ่อพันธุ์กลับคอก ตามปกติ นะครับซึ่งก็เป็นการทำงานที่ไม่ได้มีความ กดดันหรือไม่ได้มีความเครียดเกิดขึ้นนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับพ่อพันธุ์ มาอยู่ในซองคลอด ไม่ถึงยี่สิบนาที นะครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับอายุสามปี กว่าเช่นกันนะครับพ่อพันธุ์ปากช่อง สามจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ มีความ ดุนะครับหมายถึงว่าดุกับเพื่อน ร่วมคอกนะครับ ซึ่งเวลาใช้งานก็ต้องระวังนะครับ ต้องแยกกันอยู่แยกกันให้ออก นะครับเนื่องจากฟันตัวนี้นี่มีความพิเศษ ก็คือ จะยาวโง้งออกด้านข้าง นะครับไม่ได้แหลมคมขึ้นด้านบนเหมือนกับตัวอื่นนะครับดังนั้น เ เวลานอนนะครับฟันเขาก็จะตะแคง ไปโดนกับพื้นปูนนะครับก็จะทำให้เกิดความแหลมคมไปเรื่อยๆ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือไปสบกับ ฟันบนนะครับทำให้ มีความคมของปลายฟัน นะครับซึ่งอาจจะเป็น ปัญหา ของพ่อพันธุ์เวลากินอาหารนะครับ ซึ่ง อาจจะไปทำให้เกิดความบาดเจ็บกับลิ้นได้นะครับ ขั้นตอนก็คือเราต้อง ผูกปากบนของพ่อพันธุ์นะครับเพื่อยึด ให้พ่อพันธุ์อยู่นิ่งๆ นะครับซึ่งขั้นตอนตอนนี้ ถ้าเราไม่มีซองนะครับหรือไม่มีกรงสำหรับพ่อพันธุ์นะครับก็จะ อาจจะอันตรายเวลาที่เราจะเข้าไปผูกปาก นะครับดังนั้นการทำงานใน ซอง นะครับหรือในกรงของพ่อพันธุ์นะครับก็จะทำให้เรา ทำงานง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือลักษณะเขี้ยว ของพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้จะชี้ออกด้านข้าง นะครับเหมือนกับมี มีด พกไว้ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็มีความแหลมคม ที่ปลายของฟันด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะตัดออก ประมาณหนึ่งในสี่นะครับของความยาว เนื้อฟันทั้งหมด นะครับเพื่อไม่ให้พ่อพันธุ์ ลำบากในการกิน นะครับรวมทั้งอาจจะเป็นอันตราย สำหรับพ่อพันธุ์ตัวอื่นๆนะครับ เทคนิคนี้เรา พบโดยบังเอิญ นะครับจากการที่พ่อพันธุ์ เอาฟันไปงัดกับซี่กรงของคอกแล้วฟันไปติด นะครับฟันไปติดกับเหล็ก กรงเลี้ยงนะครับ แล้วติดแน่น งัดยังไงก็ไม่ออก นะครับมีสองทางเลือก นะครับระหว่างตัดเหล็กกรงกับตัดฟัน เพื่อให้ สามารถ บิดหัวพ่อพันธุ์ออกจากเหล็กที่ติดนั้นได้นะครับเราก็เลย ใช้วิธีตัดฟันนะครับประมาณสองประมาณหนึ่งในสาม นะครับของฟันทั้งหมด ซึ่งก็พบว่าเป็นผลดีกับ พ่อพันธุ์หลังจากที่ตัดฟันแล้วนะครับ เขาก็จะลดความก้าวร้าวลงนะครับแล้วก็ เหมือนกับการกินอาหารของเขาก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็คือหลังจากตัดออกให้เสร็จนะครับเราก็ต้องตะไบตกแต่ง นะครับเพื่อลบเหลี่ยมลบมุมลบความคมต่างๆนะครับใช้มือลูบให้มันให้มัน ลื่นนะครับโค้งมน นะครับเพราะว่า เนื้อฟันเหล่านี้ถ้ามีความคมนะครับก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้เกิดการบาดเจ็บกับลิ้นนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์หรือหมูนะครับเวลา กินอาหารนะครับจะใช้ลิ้นในการตวัด อาหาร เข้าปาก นะครับดังนั้นฟันเขาก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่จะต้อง ดูแล นะครับ จุดที่เราไม่ได้ตัด นะครับก็ต้อง ตรวจ นะครับดูแลไปด้วยนะครับอย่างฟันบน นะครับฟันบนบางทีเขา กัดเหล็ก นะครับก็จะมีฟันแตก เกิดความ คมเกิดขึ้นนะครับก็ถือโอกาสในการตกแต่ง ปลายที่บินนะครับหรือ ซี่ฟันที่อาจจะแตก นะครับดูแลไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เคย ที่จะตรวจสอบ สุขภาพในช่องปากของพ่อพันธุ์นะครับ เลี้ยงจน สามถึงสี่ ปี นะครับก็ถือโอกาส ตอนที่เราจะ ตรวจช่องปากนะครับตกแต่ง ฟันให้ เรียบร้อยนะครับให้พ่อพันธุ์ มีสุขภาพดี นะครับสามารถกินอาหารได้อย่างสะดวก นะครับแล้วก็ฟัน ที่แหลมคมไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต นะครับซึ่งก็จะส่งผลต่อ พฤติกรรม ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าตัวไหนมีฟันที่ คมยาวนะครับก็จะมีความก้าวร้าวสูง นะครับมีความคึก แบบที่ ห้ามไม่ค่อยอยู่นะครับเหมือนกับคนมีอาวุธในมือ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการ ดูแลรักษาพ่อพันธุ์ให้ใช้งานได้นานนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์บางตัวที่ประสิทธิภาพการผลิตดี น้ำเชื้อดี นะครับเราอาจจะ ใช้ได้ถึงอายุ สี่ถึงห้า ปี นะครับซึ่ง พออายุช่วงนี้ขึ้นมาฟันเขาก็จะเริ่ม ยาวเริ่มแหลมนะครับหรือมีปัญหาเรื่องฟันแตกฟันผุนะครับก็เราก็จะใช้เวลา ในการทำงาน ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับขึ้นอยู่กับ จำนวนงานที่เราจะต้องดำเนินการนะครับก็ เอาเชือกออกจากปากพ่อพันธุ์แล้วก็ ปล่อย ให้กลับเข้าคอก นะครับอันนี้ก็เป็นการปฏิบัติงานกับพ่อพันธุ์อย่างปลอดภัย นะครับเนื่องจากพ่อพันธุ์ตัวใหญ่แรงเยอะ นะครับถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมอาจจะเกิดอันตรายได้ในการปฏิบัติงาน นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการ จัดการพ่อพันธุ์ให้ใช้งานได้นานๆ